สรุปข่าว สิบเอ็ด ผู้เล่นลิเวอร์พูลที่อาจย้ายก่อนตลาดปิด เส้นตายจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ ซื้อเข้าแล้ว เก้า คน ใช้งบมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์ ขายออกแล้ว แปด คน ได้เงิน สองร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ปล่อยยืม หก คน บวกหมดสัญญา เจ็ด คน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ยังอาจย้ายออก KostasTsimikas หลุดลำดับที่ สาม ของแบ็กซ้าย สนใจโดยโรม่า ฟอเรสต์ บาเลนเซีย ลิว HarveyElliott อาร์ บี ไลป์ซิก ติดต่อมาแทนชาบี้ซิมอนส์ StefanBajcetic ฟื้นฟูจากผ่าตัดเอ็นแฮมสตริง แต่มีข่าวย้ายกลับสเปน JamesMcConnell สองกับชุดใหญ่หลังเจ็บ แต่เตรียมปล่อยยืม หลังต่อสัญญายาว JaydenDanns รอการเสริมกองหน้าใหม่ เช่น อลิซานเดอร์ อิซัก หากมามีสิทธิ์โดนปล่อยยืม KaideGordon เตรียมปล่อยยืมอีกครั้ง สวอนซี ดาร์บี้ สนใจ FabianMrozek จี เค คาดว่าจะโดนปล่อยยืมอีก RhysWilliams อาจโดนขายถาวร แต่ยังไม่มีข้อเสนอ CalvinRamsay เช่นเดียวกับวิลเลียมส์ รอข้อเสนอ JamesBalagizi ไปทดสอบฝีเท้าที่โอสเตอร์ อี เอฟ สวีเดน แต่ยังไม่ได้สัญญา OakleyCannonier ไปทดสอบกับลีดส์ แต่ยังไม่ได้สัญญา สรุปภาพรวม ลิเวอร์พูลยังเปิดโอกาสปล่อยทั้งแบบยืม และขายถาวร หลายดีลขึ้นอยู่กับการเสริมทัพใหม่ เช่น ดีลอีซัก สี่แข้ง วิลเลียมส์ แรมเซ่ บาลากิซี่ แคนนอนเนีย ยังไม่มีความคืบหน้า เพราะความสนใจจากทีมอื่นน้อย
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ